สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทย เราเริ่มต้นกันที่ ดาราคาโดโซนะฮะโพสต์ช็อตหลังอำลาทีมชาติไทยส่งน้องยัสมินคาโดโซสู่ทีมชาติบราซิลลุยฟุตบอลโลก ก่อนหน้าดักลาสคาโดโซผู้เป็นพ่อของพี่น้องคู่แฝดไมคอนคาโดโซและยัสมินคาโดโซได้โพสต์ประกาศอำลาประเทศไทยหลังจากประวัติศาสตร์อันยาวนาน 14 ปีเต็มถึงเวลาที่ต้องบอกลาพร้อมกับเขียนคำขอบคุณประเทศไทย ล่าสุดดักลาสคาโดโซโพสต์ภาพล่าสุดไปส่งลูกสาวยัสมินคาโดโซถึงแคมป์เก็บตัวทีมชาติบราซิลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อเตรียมลุยศึกฟุตบอลหญิงทีมแชมป์โลกรุ่น U17 ปี หลังทีมชาติบราซิลประกาศเรียกตัวยัสมินคาโดโซมีชื่อติดทีมชาติบราซิลเป็นครั้งแรกสำหรับยัสมินคาโดโซถูกทีมชาติบราซิลเรียกตัวลุยฟุตบอลโลกในฐานะนักเตะของสโมสรพระนครทีมในลีกหญิง 2 ของไทย ส่วนไมเคิลคาโดโซคู่แฝดเจ้าหนูบราซิลหัวใจไทยก่อนหน้าเปิดใจอยากเล่นกับทีมชาติไทยเป็นอย่างมากซึ่งตอนนี้กำลังสร้างผลงานยิงประตูถล่มทลายอย่างต่อเนื่องกับทีมคัดเลือกไบเยิร์นมิวนิกยักษ์แกร่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมันและกำลังลุ้นเซ็นสัญญาประวัติศาสตร์กับไบเยิร์นมิวนิกในฐานะนักเตะเยาวชนจากประเทศไทย ด่วนเลสเตอร์ซิตี้ซอโดนตัดแต้มเป็นสถิติพรีเมียร์ลีก เดอะเทเลกราฟสื่อในอังกฤษรายงานสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ ซอโดนตัดแต้มเป็นสถิติพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ในรายงานระบุว่าเลสเตอร์ซิตี้หลังคว้าตั๋วเลื่อนชั้นกลับคืนสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้อีกครั้ง แต่อาจจะต้องออกสตาร์ทฤดูกาล 2024-15 ด้วยการมีคะแนนติดลบหลังโดนสุ่มเสี่ยงบทลงโทษตัดแต้ม 6-15 คะแนนจากความผิดละเมิดกฎผลกำไรและความยั่งยืนซึ่งเกิดขึ้นระหว่างช่วงเวลา 3 ฤดูกาลหลังสุดที่เล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีก ช่วงก่อนที่จะตกชั้นลงไปเล่นในเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษฤดูกาล 2003-2004 ซึ่งในขณะที่เลสเตอร์ซิตี้เล่นอยู่ในระดับเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษช่วงฤดูกาลที่ผ่านมาพรีเมียร์ลีกไม่สามารถลงโทษใดๆที่เกิดขึ้นในฤดูกาลที่เพิ่งจบลงไปได้ซึ่งหลังจากเลสเตอร์เลื่อนชั้นขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกมีสิทธิ์ที่จะออกสตาร์ทฤดูกาลด้วยการถูกตัดแต้มกรณีไม่ต่างจากนอตติงแฮมฟอเรสต์และเอเวอร์ตันที่ถูกตัดแต้มในฤดูกาลที่ผ่านมาซึ่งทั้งนี้หากเลสเตอร์ซิตี้ถูกลงโทษด้วยการตัด 10 คะแนนจะถือเป็นสถิติใหม่ของพรีเมียร์ลีกทันทีโดยการนี้นะฮะบอร์นมัธเคยถูกตัดแต้มสูงสุด 9 คะแนนมาแล้ว สื่อจีนตีข่าวใหญ่เมสซี่ไทยคือแผนพลิกสถานการณ์ทีมชาติจีน กลายเป็นข่าวใหญ่ที่ประเทศจีนสื่อจีนรายงานถึงอาการบาดเจ็บของเมสซี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์เพลย์เมคเกอร์คนสำคัญของทีมชาติไทยซึ่งตอนแรกถูกรายงานจากประเทศไทยเลยว่าเมสซี่เจได้รับบาดเจ็บอาจถึงขั้นต้องถอนตัวจากทีมชาติแต่ว่าในไม่นานกลับได้รับการยืนยันว่าเขาพร้อมที่จะลงสนามกับทีมชาติไทยในเกมเยือนเซินหยางโอลิมปิกสปอร์ตเซ็นเตอร์ในวันที่ 6 มิถุนายนนี้จากประเด็นดังกล่าวนะครับทางสื่อจีนมองว่าทีมชาติไทยกำลังสับขาหลอกกำลังสร้างความสับสนก่อนเกมการแข่งขันที่จะพบกับทีมชาติจีนซึ่งหากทีมชาติไทยขาดเมสซี่เจ ย่อมส่งผลกระทบต่อทีมเป็นอย่างมากโดยเฉพาะประสิทธิภาพของเกมรุกแต่ถ้าหากเมสซี่ไทยพร้อมลงสนามในเกมเผชิญหน้ากับทีมจีนทุกอย่างก็พร้อมที่จะพลิกสถานการณ์ได้ทุกเมื่อสรุปก็คือสื่อจีนมองว่าหากทีมชาติไทยไร้ชื่อชนาธิปสรงกระสินธ์ก็จะส่งผลกระทบอย่างมากต่อประสิทธิภาพของเกมรุกของไทยและจีนมีโอกาสสูงที่จะชนะ แต่ถ้าหากไทยมีชื่อของชนาธิปสถานการณ์ทุกอย่างก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ทุกเมื่อ ด่วนจูดซุนซับเบลตัดสินใจแล้วเลือกเล่นทีมชาติไทยแมตช์แรกที่จะลงสนาม กันยายนนี้เจอกันแน่หลังจากที่มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย โพสต์ภาพคู่จูดซุนซับเบลกองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษของท็อตแนมฮอสเปอร์ดีกรีทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ 2 ล่าสุดมีรายงานมาว่าจูดซุนซับเบลตัวจบสกอร์ลูกครึ่งไทยอังกฤษในวัย 20 ปีตัดสินใจแล้วที่จะเลือกเล่นให้กับทีมชาติไทย และพร้อมที่จะลงสนามให้กับทีมชาติไทยช่วงเดือนกันยายนนี้ทันทีโดยเฉพาะหากทีมชาติไทยชุดใหญ่สามารถผ่านเข้าสู่รอบที่ 3 ในศึกฟุตบอลโลก 2006 รอบคัดเลือกโซนเอเชียได้จูดซุนซับเบล จะเป็นกำลังสำคัญในแดนหน้าคนใหม่ให้กับทีมชาติไทยในการไล่ล่าตั๋วไปฟุตบอลโลกครั้งแรกในประวัติศาสตร์ซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการดำเนินการเอกสารต่างๆเพื่อที่จะให้ได้ลงสนามให้กับทีมชาติไทยนะฮะ ถือเป็นข่าวดีสุดๆนะครับยอดเยี่ยมไปเลย ฟื้นฟูให้เต็มร้อยชนาธิปบินสมทบทีมชาติไทยที่จีนพร้อมสุภโชคแล้ว เจอกันที่จีน เมื่อแพทย์นะครับได้ให้พักฟื้น 5 วันนะฮะชนาธิปสรงกระสินธ์ก็ได้ซ้อมแบบเต็ม 100% กับเพื่อนร่วมทีมทีมชาติไทย ต้องรอถึงแดนมังกร พร้อมกับ สุภโชคสารชาติที่บินตรงจากญี่ปุ่นมุ่งสู่จีนวันจันทร์ที่ 3 มิถุนายนนี้ซึ่งมีเวลา 3 วันก่อนที่จะฉะกับทีมชาติจีนในวันพฤหัสบดีที่ 6 มิถุนายนนี้ จากการบาดเจ็บบริเวณโคนขาหนีบนะฮะเล็กน้อยของชนาธิปสรงกระสินธ์เพลย์เมคเกอร์ทีมชาติไทยทำให้คุณหมอเฉพาะทางระบุให้แบบรับรองแพทย์ว่าต้องพักฟื้นอย่างน้อย 3-5 วันซึ่งช่วงนี้ต้องระมัดระวังอย่างหักโหมมากเกินไปเพื่อให้อาการบาดเจ็บนั้นทุเลาลงก่อน กรณีดังกล่าวส่งผลให้เจ้าของฉายาเมสซี่เจต้องทำตามคำสั่งของแพทย์และฟื้นฟูสภาพร่างกายเบาๆไปก่อนโดยยังไม่สามารถสวมรองเท้าสตั๊ดมิซูโน่ที่ตนเป็น brand ambassador ซ้อมบนฟลอร์หญ้าที่สุดนุ่มณสนาม BGPU Training Center 3 จังหวัดปทุมธานีได้ ทีนี้ดาวเตะในวัย 30 ปีจะลงฝึกซ้อมแบบเต็มพิกัดกับเพื่อนร่วมทีมทัพช้างศึกได้ก็คือตอนที่เดินทางไปถึงประเทศจีนแล้วและจะซ้อมพร้อมกับสุภโชคโสรชาติดาวรุ่งของคอนโซเลซัปโปโรทีมจากศึกเจลีกญี่ปุ่น ที่เสร็จสิ้นภารกิจกับต้นสกัดมาสมทบเป็นคนสุดท้ายในวันจันทร์ที่ 3 มิถุนายนนี้สำหรับทีมชาติไทยนะฮะมีโปรแกรมบุกเยือนจีนในวันพฤหัสบดีที่ 6 มิถุนายนนี้ที่สนามเซินหยางโอลิมปิกเซ็นเตอร์ที่เมืองเซินหยางตามเวลาประเทศไทยทุ่มตรงก่อนที่จะกลับมาเปิดสนามราชมังคลากีฬาสถานพบกับทีมชาติจีนในวันอังคารที่ 11 มิถุนายนนี้ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีหมายเลข 32 ต่อไปนะฮะ ทีมชาติไทยซ้อมมือแรกนะฮะอิชิอิสั่งเข้มส่งบอลเท้าสู่เท้าห้ามเปิดโด่ง ศูนย์ใหม่ประเดิมซ้อม นะครับทีมชาติไทยลงซ้อมครั้งแรก 21 คนโดยขาดแค่ชนาธิปสงกระสินที่ยังซ้อมไม่ได้ต้องรอพักฟื้นฟูร่างกายก่อนตอนด้านมาซาดะอิชิอิจัดซ้อมแบบหลาย section เน้นการส่งบอลเท้าสู่เท้าให้แม่นยำเพื่อให้ผู้เล่นได้คุ้นชินพร้อมตะโกนสั่งเข้มห้ามบอลกระดอนโด่งเด็ดขาด และจากที่ทีมชาติไทยนะฮะ ขุนพล 25 นักเตะตบเท้าเข้าแคมป์รายงานตัวเมื่อช่วงเที่ยงของวันพุธที่ 29 พฤษภาคมที่ผ่านมาเพื่อเตรียมความพร้อมลุยศึกฟุตบอลโลก 2006 โซนเอเชียรอบ 2 กับ 2 เกมสุดสำคัญของกลุ่ม 4 ที่จะไปเยือนจีนและเปิดบ้านพบกับสิงคโปร์ล่าสุดนะครับของช่วงเย็นเวลา 17:00 น.ของวันเดียวกันทางด้านมาซาตาอิชิอิกุนซือแม่ทัพใหญ่ของทัพช้างศึกนำลูกทีมลงซ้อมมือแรกในทันทีที่สนามซ้อม BG Training Center 3 จังหวัดปทุมธานีส่วนในรายของชนาธิปสงกระสินที่สภาพร่างกายยังไม่เต็ม 100% ไม่ได้เดินทางมาฝึกซ้อมด้วยเนื่องจากอยู่ในช่วงพักฟื้นฟูสภาพร่างกายการซ้อมครั้งนี้นะฮะกุนซือชาวญี่ปุ่น ได้เน้นให้ลูกทีมซ้อมแบบส่งบอลเท้าสู่เท้าซึ่งแบ่งเป็นหลาย section ของการซ้อมนอกจากนี้อิชิยังเดินตะโกนสั่งเข้มต้องต่อบอลกับพื้นเท่านั้นห้ามเปิดบอลโด่งเด็ดขาดเพื่อให้นักเตะได้ซึมซับกับการส่งบอลกับตัวมากที่สุดนะครับ ก็เรียกว่าซ้อมเข้มกันเลยทีเดียวนะฮะ ไทยแลนด์ของเราสู้ตายนี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะฮะซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 30 พฤษภาคม